สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันทุกคน มาเจอกับผมอีกครั้งนะครับ กับแอดชิดเป็นนายกายเป็นบ่าว ทางช่อง YouTube นะครับผม ช่องดูดีๆ มีเฮ Channel นะครับ ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้วันที่ 6 กันยายน 2564 ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เช่นเคยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆ นะครับ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังเท่านั้น เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 16 กันยายน 2564 สูตรทุกสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆ ในวันนี้ ก็ไม่ทราบได้นะครับว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ สูตรมีเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้นะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ที่เพื่อนๆ เห็นกันอยู่นี้นะครับ เป็นสูตรเลขดับ 3 ตัวบนไปกลับนะครับ เลขดับ 3 ตัวบนไปกลับ 6 ประตูนะครับผม สูตรนี้ก็จะให้ไว้ที่ 10 หางนะครับ 10 หาง สูตรนี้ดับยาวเดินดีนะครับผม สถิติอยู่ที่ 129 งวดนะครับ 129 งวดยังไม่หลุดนะครับผม ผมใช้งานจริงก็ 20 งวดขึ้นนะครับ 20 งวดขึ้น นี่เลยครับ แม่สูตรของผมนะครับผม ที่ผมทำไว้นะครับ 129 นะครับ ผ่าน 129 หลุดยังไม่มีนะครับ นี่เลยเลขคงที่ผมนะครับ 789 นะครับผม แต่อันนี้เพื่อนๆ จะมองไม่เห็นนะครับ ผมใช้ดินสอเขียนนะครับผม ก็อันเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เลยครับ ทำออกมาแล้วจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม สูตรบอกว่า 017 ดับ 3 ตัวบนนะครับ ไปกลับนะครับ แล้วก็ 291 512 796 970 154 338 659 833 411 นะครับ อันนี้เป็นเลขดับ 3 ตัวบนไปกลับนะครับผม ก็สูตรนี้ลงให้เพื่อนๆ เป็นสูตร เป็นงวดแรกนะครับ เป็นงวดแรก ก็ดับยาวเดินดีนะครับ ดับยาวดับข้ามปีนะครับ ไม่รู้กี่ปีเนาะ 129 งวด เพื่อนๆ ก็คำนวณดูกันเองนะครับ ปีหนึ่งก็มี 24 งวด 129 งวดนี้มันกี่ปี ก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดผมใช้งานจริงก็20งวดขึ้นนะครับผม ก็ เพื่อนๆมีเลขตรงกันนี้ก็ เบามือได้ให้เบานะครับเบามือได้ให้เบา เพราะว่าสูตรนี้เดินดีจริงๆนะครับผมไม่โกหกนะครับผม อย่างที่ให้เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่แม่สูตรของผมจะมีเลขเด่นเลขคงที่อยู่789นะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็ขอฝากไว้นะครับ ไปกันครับเรามาดูสูตรนี้กันเลยครับเรามาตามต่อกันสูตรนี้เลยนะครับ งวดที่แล้วก็ให้ไว้ที่056นะครับ056 5ก็มาที่ หลักหน่วยบนนะครับผมเพื่อนๆคงจำกันได้นะครับ ก็ขอฝากไปถึงเพื่อนๆที่เข้ามาดูกันใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม กดกระดิ่งปิ้งปิ้งไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับผม สำหรับคนเข้ามาดูใหม่นะครับก็มาเรียนรู้สูตรนี้ ไปพร้อมๆกันกับคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่ คนเก่านะครับก็พอจะคุ้นหูคุ้นตานะครับกับสูตรนี้ ลงให้ก็น่าจะเป็น งวดที่3นะครับงวดที่3หลังจากผมทิ้งช่วงไป2งวดไม่ได้ลงให้นะครับงวดที่ผ่านมาก็ลงให้นะครับเลขก็ ชนกันอยู่ที่056นะครับ ตัวที่เข้าก็คือ5นะครับมาที่หลักหน่วยบนนะครับผม สูตรบอกว่าให้ดูที่ หลักหน่วยบนเป็นหลักนะครับหลักหน่วยบนเป็นหลักนะครับ หลักหน่วยบนเป็นเลขอะไรเราก็นับไปอีก3สเต็ปนะครับผม เช่น7แล้วก็จะได้8แบบนี้นะครับนับไปอีก8 9 0แบบนี้นะครับ เราก็นำ1 2 3มาวางไว้แบบนี้นะครับ1 2 3ตัวที่เราจะเอาไปใช้งาน เอาไปเลือกหาซื้อสลากกินแบ่งนะครับลอตเตอรี่นะครับผมจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากจะให้ติด1 2 3ไว้นะครับ ตามสูตรนะครับ1 2 3มาแน่นอน1ตัวนะครับ แต่จะมาบนหรือมาล่างจะมาหลักไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรามาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับเรามาเรียนรู้สูตรนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับผมกับคนใหม่ๆนะครับสำหรับคนเก่าก็คิดเสียว่ามาทบทวนสูตรกันอีกครั้งนะครับผม บวกกันเลยครับ7บวก3ได้0นะครับ8บวก2ก็ได้0นะครับ7บวก1ได้8นะครับผม เรามาดูผลรางวัลกันนะครับผมงวดต่อมารางวัลที่1ออก5 0 1 2 7 2 2ตัวล่างออก18นะครับผม18ตัวที่ชนของเราก็จะมี8นะครับมาชนกับหลัก10เดิมนะครับหลัก10เดิม8นะครับมาที่2ตัวล่างผ่านนะครับ สำหรับตัวที่ไม่ชนนะครับตัวที่ไม่ชน ก็จะมี1นะครับมี1แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้า เรากลัวตัวที่ชนนะครับเรากลัวตัวที่ชนแล้วไม่มา เราก็สามารถมามองฝั่งนี้ได้นะครับ ถ้ามองฝั่งนี้มันจะเลขเยอะไปนะครับมันจะชนที่1กับ3นะครับ1กับ3แต่ตัวที่ไม่ชนที่บวกคำนวณนี้นะครับก็จะมี1มาที่ หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างสำหรับตัวที่2นะครับเลข2ไม่ชน มาที่ ร้อยหน่วยบนนะครับผ่านนะครับผม ไปกันต่อครับหลักหน่วยบนคือ2นะครับเราก็นับไปอีก3สเต็ปนะครับ2 3 4 5แบบนี้นะครับ แล้วก็6 7 8มาวางไว้แบบนี้นะครับ เราก็บวกกันเลยครับ8บวก2ได้0นะครับ7บวก7ได้14นะครับผม2บวก6ได้8นะครับ ได้8นะครับเรามาดูผลรางวัลกันเลยนะครับผม งวดต่อมา3ตัวบนออก5 7 9นะครับ2ตัวล่างออก1 4นะครับผม ตัวที่ชนเราก็จะเห็นนะครับ7ชนกับ7หลัก10เดิมนะครับ7มาที่ หลัก10บนนะครับผม สำหรับตัวนี้ไม่ชนนะครับแต่ถ้ามามองฝั่งนี้ก็จะมาชนตัวนี้นะครับ4 4ตัวนี้นะครับ ก็จะมาที่2ตัวล่างนะครับผม ถ้าเราจะมองฝั่งนี้ด้วยเลขมันเยอะไปนะครับผมเพียงแต่ ชี้แนะแนวให้แค่นั้นนะครับแต่จริงๆ3ตัวนี้มาแน่นอนครับมาแน่นอน เพียงแต่ว่าผมมาเฟ้นหาตัวที่น่าจะหนักมือได้นะครับก็คือตัวที่ชนนะครับน่าจะหนักมือได้นะครับผม งวดนี้ชน7มันก็มาจริงนะครับผมชน7มาจริงนะครับ ผ่านนะครับไปกันต่อครับผม9คือหลักหน่วยบนนะครับเราก็นับไปอีก3สเต็ปนะครับผม9 0 1 2แบบนี้นะครับ แล้วก็วางเลยครับ3 4 5แบบนี้นะครับ แล้วก็บวกเป็นแนวเสาธงลงมาแบบนี้นะครับผม9บวก5ได้4 7บวก4ได้1 5บวก3ได้8นะครับ ตัวที่ชนเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ4นะครับ5แบบนี้นะครับตัวที่ชน แบบนี้นะครับงวดนี้ชนอยู่ที่2ตัวนะครับ4กับ5นะครับผม เรามาดูผลรางวัลกันครับผมงวดต่อมา3ตัวบนออก9 7 2นะครับ2ตัวล่างออก4 5นะครับตัวที่ชนมาจริงนะครับ4มาที่หลัก10ล่างนะครับ 7 ไอ้5นี้นะครับ5มาที่ หลักหน่วยล่าง ผ่านนะครับผม ไปกันต่อครับ2คือหลักหน่วยบนนะครับ3 4 5 6 7 8วางไว้แบบนี้นะครับเราก็บวกกันเลยครับ2บวก8ได้0 4บวก7บวก7ได้14 9บวก6ได้5แบบนี้นะครับผม เรามาดูผลรางวัลกันนะครับเรามาดูตัวที่ชนก่อนนะครับก็จะมี7ชนนะครับ7ชนกับหลัก10เดิมนะครับ7ชน วันนี้7ชนตัวเดียวนะครับผม7ชนตัวเดียว เรามาดูผลรางวัลกันนะครับผมงวดต่อมา3ตัวบนออก8 6 1นะครับ2ตัวล่างออก1 7นะครับ7ที่ชนนะครับมาที่ หลักหน่วยล่างนะครับเรามาดูตัวที่ไม่ชนนะครับ ตัวที่ไม่ชนก็จะมี8นะครับมาที่ หลักร้อยบน6มาที่ หลัก10บนผ่านนะครับผม หัวใจหลักๆก็คือตัวนี้นะครับ678นะครับ678ที่ผมลงให้วันนี้ ก็เฟ้นหาตัวที่ชนนะครับตัวที่เรา ควรจะหนักมือนะครับควรที่จะหนักมือให้หนักได้นะครับตัวที่ไม่ชนเราก็เบาๆมือนะครับผม ไม่ใช่ว่าตัวที่ไม่ชนแล้วจะไม่มานะครับทิ้งไม่ได้นะครับตัวที่ไม่ชน บางทีตัวที่ชนอาจจะไม่มาก็ได้นะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ไปกันต่อครับหลักหน่วยบนคือ1นะครับเราก็นับไปอีก3สเต็ปนะครับ1 2 3 4 5 6 7แบบนี้นะครับแล้วก็บวกกันเลยครับ1บวก7ได้8นะครับ6บวก6ได้12นะครับ8บวก5ได้13แบบนี้นะครับเราก็มาดูตัวชนนะครับผม ตัวชนก็งวดนี้ก็จะมี6นะครับมี6แล้วก็มี8นะครับมี8ถ้าจะมองฝั่งนี้ก็จะมี2นะครับมี2นี่เลยครับสีแดงๆเนี่ย ครับผมอันนี้เป็นการแนะแนวให้เฉยๆนะครับเผื่อตัวชนมันไม่มาครับตัวชนฝั่งนี้มันไม่มาครับ เรามาดูผลรางวัลกันนะครับผม งวดต่อมา3ตัวบนออก5 1 7 2ตัวล่างออก29นะครับ29ตัวที่ชน6ไม่มานะครับ8ชนไม่มานะครับ ไม่มานะครับผม2ที่ชนฝั่งนี้ก็จะมาที่2ตัวล่างนะครับ เรามาดูตัวที่ไม่ชนนะครับก็คือ5นะครับ5มาที่หลักร้อยบนนะครับ7มาที่หลักหน่วยบนถูกต้องนะครับผมเห็นไหมครับ ตัวที่ชนไม่ได้มาเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ชนทิ้งไม่ได้นะครับผมทิ้งไม่ได้ บางทีตัวชนไม่มานะครับผม ไปกันต่อครับผม7คือหลักหน่วยบนนะครับเราก็นับไปอีก3สเต็ปนะครับผม7 8 9 0วาง1 2 3ไปเลยนะครับ3บวก7ได้0นะครับผม1บวก2ได้3นะครับ5บวก1ได้6นะครับผมเราก็จะเห็นตัวชนที่3นะครับ3 3นะครับผม งวดนี้ชน3ตัวเดียวนะครับ ถ้าจะมองฝั่งนี้ก็จะมี0นะครับชนฝั่งนี้นะครับ0เรามาดูผลรางวัลกันนะครับผม งวดต่อมา3ตัวบนออก7 2 5 2ตัวล่างออก7 0นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ0มาหลักหน่วยบนหน่วยล่างนะครับผม ตัวที่ไม่ชนก็คือ2เนี่ยนะครับมาที่ หลัก10บนนะครับ ถูกต้องนะครับผ่านนะครับผม ไปกันต่อครับ5คือหลักหน่วยบนนะครับเราก็นับไปอีก3สเต็ป6 7 8 9 0 1นะครับ5บวก1ได้6 2บวก0ได้2นะครับ7บวก6 7บวก9ได้6นะครับ7บวก9ได้6งวดนี้ชนอะไรชน2นะครับชน2นี้เลยนะครับ แล้วก็6นะครับชนนี้ครับผมชนนี้ งวดนี้ชน2กับ6นะครับผม6ยังมาชนฝั่งนี้ด้วยนะครับ6มาชนฝั่งนี้ด้วย เรามาดูผลรางวัลกันนะครับผม งวดต่อมา3ตัวบนออก2 6 1 2ตัวล่างออก6 9นะครับ6 9 6มาจริงนะครับ มาที่ หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างตัวนี้เลข9ไม่ชนนะครับมาที่ หลักหน่วยล่างนะครับผม2ตัวที่ชนนะครับมาที่ หลักร้อยบน6ตัวที่ชนนี้นะครับมาที่ หลัก10บน1ตัวที่ไม่ชนนะครับมาที่หลักหน่วยบน ผ่านนะครับผมงวดนี้มาครบ3ตัวบนนะครับ แล้วก็มาครบ2ตัวล่างนะครับผม ไปกันต่อครับ หลักหน่วยบนคือ1นะครับแล้วก็นับไปอีก3สเต็ป2 3 4 5 6 7แบบนี้นะครับ1บวก7ได้8 6บวก6ได้12นะครับ2บวก5ได้7นะครับผมตัวที่ชนเราก็จะเห็นเป็น7นะครับแล้วก็6นะครับแล้วก็2นะครับงวดนี้ชนอยู่2 6 7นะครับชน3ตัวนะครับผม 2ยังมาชนฝั่งนี้ด้วยนะครับ2มาชนฝั่งนี้ด้วยนะครับโอกาสที่2จะมามีเยอะนะครับ เรามาดูผลรางวัลกันครับผม งวดต่อมา3ตัวบนออก750 2ตัวล่างออก23ครับ2มาที่ หลักหน่วยหลัก10ล่างนะครับผม7ชนไหมไม่ชน6ชนไม่มานะครับ6ชนไม่มา7ชนนะครับ7ชนมาที่หลักร้อยบน5ไม่ชนนะครับมาที่ หลัก10บนผ่านนะครับผม ไปกันต่อครับ หลัก หน่วยบนคือ0นะครับ นับไปอีก3สเต็ปนะครับผมตามสูตรนะครับ1 2 3 4 5 6 0บวก6ได้6นะครับ5บวก5ได้0 7บวก6 7บวก4ได้1นะครับผม เราก็จะเห็นเลขชนอยู่ที่0นะครับ6 5นะครับ เรามาดูผลรางวัลกันเลยนะครับใหม่ๆเลยครับหวยเพิ่งออกได้ 2-3 วันนะครับผม รางวัลที่1ออก1 1 4 4 7 5 2ตัวล่างออก79นะครับ2ตัวล่างออก79 5ตัวที่ชนนะครับมาที่ หลัก หน่วยบนนะครับ6ชนไม่มานะครับผม6ชนไม่มา0ชนไม่มานะครับ4ไม่ชนมาที่หลักร้อยบนนะครับงวดนี้ ตามสูตรมา2ตัวนะครับมา2ตัว แต่สูตรนี้ เรามาเฟ้นหาตัวที่ชนนะครับตัวที่ชนก็คือ5หนักมือได้เราก็หนักนะครับ มันก็มาจริงนะครับแต่บางงวดเท่านั้นนะครับที่ชนแล้วไม่มานะครับไม่บ่อยนะครับที่ชนแล้วไม่มาส่วนมากแล้วจะมานะครับผม ไปกันต่อครับเรามาดู ของงวดวันที่ 16 09 2564 นะครับ บวกลบคูณหารแล้วเราจะได้เลขอะไรนะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับคำนวณไปพร้อมๆกัน5คือหลักหน่วยบนนะครับเราก็นับไปอีก3สเต็ปตามสูตรนะครับผม6 7 8 9 0 1นะครับ1บวก5ได้6นะครับ7บวก0ได้7นะครับ4บวก9ได้3นะครับ ออกมาแล้วครับหน้าตานะครับผมเรามาดูตัวที่ชนนะครับ ตัวที่ชนก็จะมี7นะครับชนกับหลัก10เดิมนะครับผม ชนกับหลัก10เดิมนะครับ งวดนี้ชนตัวเดียวนะครับผม แต่ตามสูตรแล้วให้ ดูที่นี่นะครับผมเป็นเกณฑ์เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่ชนแล้วจะทิ้งไม่ได้นะครับทิ้งไม่ได้นะครับผมมานะครับผม แต่จะมาบนหรือล่างเท่านั้นนะครับ ถ้าจะมองฝั่งนี้ก็จะมี6ชนอีกนะครับ6ชน นี่ครับผมก็จะมีแบบนี้นะครับ6กับ7นะครับผม แต่หลายๆงวดที่ผ่านๆมา7กับ6 7กับ9นะครับเปลี่ยนกันมานะครับ ถ้า9มา7จะไม่มาถ้า7มา9จะไม่มา บางงวดมาคู่กันเลยนะครับ7กับ9ก็ตามสูตรนะครับทำไปตามสูตรนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าจริงนะครับงวดที่ผ่านมาให้ไว้ที่0นะครับที่ชน0 6 5นะครับ5มาที่ หลักหน่วยบนนะครับงวดที่แล้วเพื่อนๆคงจำกันได้นะครับผม สำหรับงวดนี้ก็จะได้เลขเด่นอยู่901นะครับแต่ถ้าจะมองเลขที่ชนก็จะมี7นะครับ7นะครับผม6ก็จะมาชนฝั่งนี้นะครับ7ยังมาชนฝั่งนี้อีกนะครับผม6กับ7นี้มีลุ้นนะครับมีลุ้น หรือว่า9จะหลุดงวดนี้9จะไม่มาก็เป็นไปได้นะครับผม ทำตามสูตรเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับที่จะตัดสินใจกันเอาเองนะครับผม ครับแล้วก็มาดูข้อมูลของ S1 กันนะครับ S1 ครับผมงวดที่แล้วให้ไว้479นะครับ7กับ9ก็ไปที่2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างเต็มๆเลยครับ ถ้าใครตัดเล่นหรือเอาไปจับกับ ของอาจารย์ท่านอื่นๆก็น่าจะได้ตังค์นะครับสำหรับที่ของผมชนแล้วไม่หนีก็จะมี058นะครับ ถ้าจับกับ S1 งวดที่ผ่านมาก็จะได้5775 2ตัวบนนะครับผม งวดวันที่16เดือน9นะครับ2564 S1 ให้ไว้ที่256นะครับ256ตามนี้เลยครับ สูตรนี้ปีทั้งปียังไม่หลุดนะครับดับ ปีทั้งปียังไม่หลุดนะครับเดินดีนะครับเดินข้ามปีนะครับสูตรนี้ มีหนึ่งเดียวสูตรเดียวนี้นะครับที่ S1 ยังมีในมือนะครับที่ยังเดินดีนะครับเด่นบนล่าง งวดวันที่16 09 2564ให้ไว้ที่526นะครับผม เพื่อนๆจะไปเดินไปวิ่งหรือว่าจะเอาไปนอนกอดไว้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปจับคู่กับ สูตรของอาจารย์ท่านอื่นๆก็ได้นะครับที่เขาให้มาแล้วไม่เคยหลุด ก็มาจับกับของ S1 ได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆ มีเฮ Channel จนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกใจก็ถูกอกถูกใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ในวันที่ 16 เดือน 9 2564 ก็ขอให้เพื่อนๆ เฮงๆ รวยๆ ถูกรางวัลใหญ่ๆ กันทุกคนนะครับ ถูกยกกลุ่มด้วยนะครับผม เลขเด่นบนเด่นล่างจับคู่แล้วตัดแล้วอะไรแล้วเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคนเข้ามาดูใหม่ๆ นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เผื่อผมมีสูตรใหม่ๆ มาลงให้จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม